ดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องของการทำ ดัมมี่บอร์ดแบบง่ายๆนะครับ วิธีการนั่นก็คือเอาเฟรม อาคอนนะครับ คอนที่เราใช้เลี้ยงผึ้งนะครับผึ้งโพรงธรรมดานะครับ เสร็จแล้วเราเอามา เราเอากระดาษแข็งนะครับ ตัดมาให้พอดี แล้วใช้ยางนะครับ ยางรัด ก็จะเป็นดัมมี่บอร์ดให้ให้เราแล้วนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าดัมมี่บอร์ดเอาไว้ทำอะไร เราจะเอาไว้กั้นนะครับ กรณีที่รังของเขารังเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะกั้นให้ดูรังนี้ผม หานางพญาเจอแล้วนะครับ ซึ่งเป็นนางพญาที่มาจากหลอดรวงที่ยังไม่เปิดนะครับ นะครับ หลอดรวงที่ยังไม่เปิดเนี่ยเปิดแล้วนี่ครับ อยู่ตรงกลางของ ของจอนะเห็นไหมครับ เปิดออกมาแล้ว วิธีการทำยังไงนั้นนะครับ ดูในคอร์สออนไลน์นะครับ เข้ามาเรียนได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ ครับ แปด ห้า แปด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า อันนี้รังเขาจำนวนน้อยนะครับ มันจะโหลงเหลงเกินไป ประชากรเขาน้อย ผมก็เลยต้องกั้นด้วยดัมมี่บอร์ดนะครับ พอเขาขยายเต็มคอนสองคอนนั้น ผมถึงจะเอาคอนมาเสริมไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะเต็มนะครับ คอนมาเสริมเนี่ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม ให้เขา เต็มสองคอนนี้ก่อนนะครับ นี่แหละครับหน้าที่ของดัมมี่บอร์ด นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ